Hello friend, welcome back to Mobile Mindset วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามองอย่าง Infinix Hot หกสิบ Pro ห้าจี รุ่นที่ถูกออกแบบมาให้แรงคุ้มค่าและจัดเต็มฟีเจอร์แบบเกินราคาที่ใครหลายคนยังไม่รู้ว่ามี ความลับซ่อนอยู่ข้างใน มากกว่าที่คิดหากคุณกำลังมองหามือถือที่ครบทั้งความเร็ว ความลื่นแบตอึดกล้องคม และดีไซน์พรีเมียม โดยไม่ต้องจ่ายแพง บอกเลยว่ารุ่นนี้คือคำตอบที่หลายคนรอคอย Infinix Hot หกสิบ Pro ห้าจี มาพร้อมดีไซน์ตัวเครื่องที่เรียบหรู feel แบบเรือธงโทนสีเงาสวยสะดุดตาตัวเครื่องบางจับถนัดมือและมีงานประกอบที่แน่นหนาเหมือนสมาร์ทโฟนราคาสูง หน้าจอขนาดใหญ่ถึง หกจุดแปดสอง นิ้วแบบ เอฟ เอช ดี บวก Ultra Smooth รองรับ Refresh Rate สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ทำให้ทุกการเลื่อนหน้าจอลื่นตา และตอบสนองไวไม่ว่าจะดูหนังเล่น TikTok หรือเล่นเกมก็ให้ภาพที่คมชัดสดใสเต็มอารมณ์ ด้านประสิทธิภาพรุ่นนี้มาพร้อมชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดร้อยยี่สิบ ห้าจี รุ่นประหยัดพลังงานแต่แรงพอตัว รองรับการใช้งานหนักเล่นเกมกราฟิกกลางถึงสูงได้แบบไม่สะดุด แถมยังรองรับ ห้าจี เต็มสปีด แรม สิบสอง กิกะไบต์ พร้อมฟีเจอร์ Extended RAM ที่เพิ่มได้อีกสูงสุด แปด กิกะไบต์ รวมเป็น ยี่สิบ กิกะไบต์ ช่วยให้เปิดหลายแอปพร้อมกันไม่มีค้าง หรือสลับเกมไปแชทกลับมาก็ยังลื่นเหมือนเดิม ส่วนความจุรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ก็ให้มาแบบจุใจเก็บรูปวิดีโอหรือแอปต่างๆ ได้เหลือเฟือ กล้องของ Infinix Hot หกสิบ Pro ห้าจี ก็อัปเกรดขึ้นแบบจริงจังกล้องหลัก หนึ่งศูนย์แปด เอ็ม พี เก็บรายละเอียดภาพได้คมชัดแม้ถ่ายในที่แสงน้อยก็ยังออกมาสวยด้วย เอ ไอ Ultra Night Mode กล้องหน้า สามสิบสอง เอ็ม พี ช่วยให้ถ่ายเซลฟี่สว่างคมชัดแบบธรรมชาติ พร้อมโหมด Beauty และ Portrait ที่ปรับผิวให้เนียนแต่ยังดูเป็นตัวเอง และยังรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ Ultra Steady ช่วยให้ภาพนิ่งแม้ถือถ่ายขณะเดิน แบตเตอรี่จัดเต็ม หกพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมงใช้งานได้เกิน หนึ่ง วันแบบสบายๆ ไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังหรือถ่ายวิดีโอยาวๆ ก็ไม่หมดง่ายรองรับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า ดับเบิลยู ทำให้ชาร์จเต็มไวกว่าเดิม และยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะช่วยลดความร้อนขณะเล่นเกมต่อเนื่อง ทำให้เครื่องเสถียรยิ่งขึ้น และนี่คือความลับที่หลายคนยังไม่รู้ Infinix ได้ใส่ระบบ เอ็กซ์ โอ เอส เอ ไอ Master สิบสี่ ที่ทำงานร่วมกับชิปประมวลผลเพื่อจัดสรรพลังงาน ลดการใช้แบตและเพิ่มความเร็วของเครื่องแบบเรียลไทม์ มันสามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ใช้ ทำให้เครื่องตอบสนองได้ไวขึ้นยืดอายุแบตได้นานขึ้น และทำให้แอปต่างๆเปิดเร็วขึ้นกว่าเดิมอย่างรู้สึกได้ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูงที่ช่วยปกป้องข้อมูลส่วนตัวในแบบที่ไม่ค่อยมีให้เห็นในมือถือระดับราคาเดียวกัน ทั้งหมดนี้ทำให้ Infinix Hot หกสิบ Pro ห้า จี กลายเป็นสมาร์ทโฟนที่ทั้งแรงคุ้มและครบเครื่องเหมาะทั้งวัยเรียนวัยทำงานหรือคนที่ชอบเล่นเกมและโซเชียลแบบจัดเต็ม โดยไม่ต้องใช้เงินเยอะก็ได้ประสบการณ์ระดับพรีเมียมอย่างไม่น่าเชื่อ หากคุณกำลังมองหามือถือที่ให้ทุกอย่างครบในราคาเข้าถึงง่าย รุ่นนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แบบสุดๆ